เคยได้ยินไหม ว่าเวลาคนเรารวมตัวกันเยอะๆ บางทีก็มีคนอยากขึ้นไปยืนเหนือหัวคนอื่น ในองค์กรศรัทธาเคยเกิดแบบนั้นเหมือนกัน มีทั้งแรงกดดันจากข้างนอก และเสียงแตกแยกจากข้างใน บางคนอยากควบคุม บางคนอยากถือสิทธิ์ว่านี่เป็นของฉัน แต่ยา มาโมโตะ ยืนขึ้น บอกชัดๆ องค์กรศรัทธานี้ไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง มันเป็นของประชาชนทุกคนนะ ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนั่นคือการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพราะมันหมายความว่าผู้นำไม่ได้เป็นเจ้านาย นะครับ แต่เป็นผู้รับใช้ ของประชาชน ฮะ เล่มนี้เลย สอนเราตรงๆว่าศรัทธาที่แท้จริง ต้องคืนให้กับทุกคน ไม่ใช่ของคนกลุ่มเล็กๆ และเมื่อประชาชนคือเจ้าของ ศรัทธานั้นจะไม่มีวันถูกทำลาย นี่แหละการต่อสู้เพื่อมวลชน การต่อสู้ที่ทำให้องค์กรยังคงยืนอยู่เพื่อเราทุกคน ตลอดไป